ไปลุยลุยลุย ฮึบ
裁きの雷。
มานี่
歌よに。
料理の
ここより
ฮึบ โอเคปาด
寂滅の時。見切りました。
ฮึบ ฮึบ
大
師匠の技を食らいなさい。
無我の境
ปาด
この件はわかるかい？歌い。
熱々でしょ。話が通じないなら。
ここより
ปาด
寂滅の時。
โอเคเรียบร้อย ทำยังไงอะ คิดถึงจังหวะนี้
超拡散形態。運命には逆らいません。運命よ。
ลืมตีช่างมัน ฮึบโอเค
あたしはリオナの特製と安全距離確認。ろくさんゼロはち式ユニ。これが運命です。
ฮึบ
神里流消滅。
ฮึบ เฮ้จบ สบายสบาย ลืมดูเลือดแท้งนานไปหน่อยเอาใหม่ ลืมดูเลือด
逃げ道は。この件はわかるかい？歌よに。
師匠の技を食らいなさい。
ฮึบ จังหวะนี่นี่ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คิดคิดถึงจุเพื่อนวัดสวัสดีเพื่อนนนท์ครับสวัสดีครับว่าไงเพื่อนนนท์
稲光、すなわち永遠なり。
ว่าไงว่าไงวันนี้เลิกงานเร็วเหรอสี่เอ้ยมันสี่โมงนี่หว่า
見切りました。
กูลืมดูไปเลยกี่โมง
熱々でしょ。
股間を
ปึ๊บ โอ้ยเข้าเฟสยากแท้ สวัสดีเพื่อนนนท์นะครับสวัสดีครับ
グオパー
เรากลับมาแล้วฮะ
裁きの雷。
กลับมาไหนกลับบ้านเหรอ ยินดีต้อนรับกลับนะ ถ้าถ้าหมายถึงกลับทวิตก็ยินดีต้อนรับกลับนะ
この件はわかるかい？
ปึ๊บ
ここより寂滅の時。
เสร็จเรียบร้อย ยินดีต้อนรับกลับยินดีต้อนรับกลับว่าไงว่าไง สวย เราแค่นั้นแหละเพื่อน
イオナの特製吸引テスト開始。
มันไม่มีอะไรยากเลยเพื่อน
超拡散形態。
โอเค
運命よ、ここにいでよ。
เฮ้ย สวย
高所決心。安全距離
ปึ๊บ
確認。吸引テスト開始。これが運命です。運命よ。
ปึ๊บ มานี่
神里流、消滅、踊りなさい。
โอเคสบายสบาย ไม่ต้องใช้อันติมั้งอืมไม่ต้องใช้อันติละ
ろくさんゼロはち集中言
เอาแค่สมุนมังกรกับรถต้านทานก็พอละ สบายสบาย คู่ มันอยู่ที่ไหน คู่ ใคร
吸引テスト開始。
โอเคจะไปไหน
運命よ。
เออจะไปไหน จะไปไหนครับเพื่อนโอ้โหจะไปไหนครับเพื่อน จะไปไหนครับเพื่อนจบ ห้องสองไปห้องสาม อยู่กับเธอคนเดียวอ่ะ นี่คู่นี่คู่โอ้ยมา
見切りました。
ปึ๊บ
下流。
話が通じないなら、ただ。
逃げ道はありません。
ปึ๊บ วิ
まずい。最近包帯が値上がりした。
อุ้ยอุ้ย ปึ๊บ มานี่มานี่
無我の境地。
โอ้ย
みんながそばにいて。この件はわかるかい？歌い。
グオパー。
โอเคสบายสบาย ง่ายไปวัดไม่ชอบใจเลยวัดบอก <laughs> ไม่หรอกเขาปั้นของมาเสร็จแล้วผมก็ผมก็แค่สงสัยว่าเออเขาอาจจะเล่นในโทรศัพท์หรือเปล่าเต้นใหม่ดิอะไรของมึงทำงานก็ทำงานไปสิ
反省しなさい。運命には逆らいません。
ไอ้คู่ฉันอยู่ที่ไหน
桜吹雪。
失礼。
สู้
私は
ชีวิตจะจับคนนี้ จะดีสักแค่ไหน ทำไมพี่เล่นดูง่ายจังอ๋อ ผมผมเล่น
レオナの特製
ผมฝึก
雪を前。
เขาเรียกอะไร
安全距離。
ผม เจอ เขาเรียกว่าไงเจอไอดีแอร์กะมามาเป็น เล่นเอางี้เล่นไออากาศลงทวิตจนแบบว่า จนแบบชินมือไปแล้วน่ะ
神里流。
ไม่หรอกมันมันจำ rotation ง่ายจะจะจะไปฝึกเล่นไหมเดี๋ยวสอน rotation ให้ ถ้าเกิดจะฝึกเล่นเดี๋ยวสอน rotation ให้ก็ได้ถ้าจะถ้าไปฝึกนะ
踊りなさい。
ทุกอย่างมันดูง่ายเพราะว่า อี อาร์ กับ crit rate มันพอครับอืมมันดูง่าย มันดูง่ายเพราะ crit rate กับ อี อาร์ มันพอเฉยอะ
無双の風、シミュレート、吸引テスト開始。運命の虚栄。
桜吹雪。
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไปขอบคุณใช้บริการครับคุณประเต้มากครับ ทำไมพี่รู้ดู ควรใช้วิจารณญาณในการชมนะ ทำไมมันไม่เห็นต้องใช้วิจารณญาณอะไรเลย
刀は技を支え。
เอ้ยขอบคุณใช้บริการครับคุณเต้มากครับ
こののどかな時間がもっと増えると嬉しいの。